มาช่วงสุดท้ายของรายการจับตาประเทศไทยนะครับเรามาเกาะติดนะครับควันหลง
ครับ
เลือก
นาย
สท
กเทศมนตรีแล้วก็สท
ทั่วประเทศนะแต่ว่าวันนี้นี่ท่านผู้ชมบอกว่าอยากให้โฟกัสไปที่ธัญบุรีอีกสักรอบหนึ่ง
นะครับ ครับ เดี๋ยวที่ไหนครับพี่สำราญธัญบุรี
คุณหนุ่ม ธัญบุรี
โอ้โหตำบลไหนธัญบุรีไม่มีนะฮะ
ก็
สารระบบนะตำบลในประเทศไทย
นายกเบี้ยวบอกว่าอะไรนะคนธัญญะเนี่ย
อ๋อกินหญ้าหวาน
กินหญ้าหวาน
โอ้โห
ตกลงไอ้
สวนกับโซเชียลทันควันเลยนะ
ขอนิดหนึ่งธัญญาหญ้าหวานนี่คืออะไร
<laughs> หญ้าหวานก็เป็นพืชสมุนไพรจริงๆครับพี่สำราญ
ใช่ไหม
คือบางคนเนี่ยเป็นเบาหวานเนี่ยหมอเขาจะห้ามทานน้ำตาลห้ามทานอะไรที่เป็นของหวานก็จะมีผลิตภัณฑ์อื่นที่มาใช้แทนความหวานได้
ทำจากพืชสมุนไพร
เป็นพืชนะฮะชื่อหญ้าหวานก็คือเป็นมีรสหวานนะ
นะ บังเอิญเนี่ยที่มันร้อนมากขนาดเป็นเทศบาลตำบลนะ
ครับ เทศบาลตำบลฮะ
ธัญบุรีเนี่ยนะหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีเนี่ยนะ
ครับ
มันเป็นศึกร้อนเพราะว่ามีลูกพีชลง
มีลูกพีช
แล้วก็มีคุณแม่ลูกพีชลง
ครับ
นายก แล้วปรากฏว่าชนะยกทีม
โอ้โห ก่อนหน้านี้ลูกพีชก็ชัดเจนแหละขับรถไปเฉี่ยวชนยังปาดกันอยู่เนี่ยนะกับลุงกับป้าใครผิดใครถูกกระบวนการใน
ใช่ คน ว่ากันตรงๆคนอารมณ์ค้าง
เยียวยาหัวใจนี่ยังไม่สาแก่ใจของคนทั้งประเทศเลยนะฮะ
ทีมบิ๊กแจ๊สนะท่านคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างส่งลง
ครับคนรักปทุมธานี
ก็เกือบได้นะแต่ว่าคือเวลามันจบซะก่อน
เกือบได้นะ คือมาส่งไปปลายนิดหนึ่ง
ถ้ายืดเวลาเลือกตั้งไปสัก10
คือถ้าจะปักหลักส่งจริงๆเนี่ยนะ
วันเนี่ยผมว่า
โอ้โหเอามีรุ้น
บิ๊กแจ๊สชนะนะ
<laughs> แต่ว่า ให้คนไปสัมภาษณ์คนที่อยู่พื้นที่ในธัญญะเนี่ยเขาก็ยังเลือกหลีนวรัตน์นะ
ใช่ไหม
เฮียเบี้ยวตอนเป็นนายกเรียกอะไรก็โทรปุ๊บมาปั๊บส่วนน้องพีชก็ว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
ทีนี้เรื่องน้องพีซก็มีกระแสกดดันนะ
ครับ
เอาคุณชนะแล้วก็ไม่ว่ากัน แต่คุณสำแดงสปิริตหน่อยสิเพื่อให้คุณมันหล่อ ลาออกเลย
เอาพี่สำราญ
นะ แต่ว่านายลูกพีซบอกแล้วว่า
<laughs> ขอทำหน้าที่
ผมต้องรับใช้ประชาชน ต้องทำหน้าที่
ครับ
ก็ไม่ลาออก
ก็ไม่เล่านี่เป็นช็อตหญ้าหวานนะ
ในนะ ทีนี้บังเอิญโน่นมันลามไปถึงคุณพี่ชายของลูกพีซ
ครับเพราะ
สสฟลุก
กระแสก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นเรื่องคนมือที่3หรือว่าบุคคลที่เข้ามาสวมในการหนุนคู่แข่งที่แข่งกับหลีนวรัตน์เนี่ยนะโฟกัสก็เลยไปที่บิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกอบจ.นะที่ปทุมธานี คือบิ๊กแจ๊สก็มาประกาศภายหลังว่าจะหนุน คู่แข่งนี่แหละนะครับเบอร์2เพื่อมาแข่งกับ นายกน้ำอ้อยแต่คราวนี้ปรากฏว่าอยู่ดีๆเมื่อคืนนี้เนี่ยนะพี่สำราญอันนี้ไม่เกี่ยวกับบิ๊กแจ๊สนะเอาทีมงานรูปบิ๊กแจ๊สลงก็ได้เพราะว่าสสฟลุกพรรคเพื่อไทยอยู่ดีก็โพสต์ข้อความใน Facebook พื้นหลังนี่แดงเลย
อ๋อรัวๆ3 อันเห็นแล้ว
รัวๆ3 โพสต์เลยนะโพสต์แรกเรื่องของวัคซีน นะฮะโพสต์แรกเรื่องของวัคซีนเนี่ย Facebook ของคุณมนัสนันหลีนวรัตน์สสฟลุกนะฮะพรรคเพื่อไทยวัคซีนไข้หวัดใหญ่ซื้อมาทำไมกระทรวงหรือโรงพยาบาลรัฐทั่วจังหวัดยังฉีดไม่หมดเลยวัคซีนเหลือจนต้องแช่ถังน้ำแข็งงบประมาณทับซ้อนหรือเปล่าครับเรื่องของวัคซีนดอกแรกนะ11 ชั่วโมงที่แล้ว
อืม
ทีมงานแคปไว้ถัดมา ผ่านมาอีกชั่วโมงหนึ่งซ้ำอีกรอบ รถรางไฟฟ้าทั่วประทุมสนามบอลเทียบเท่าฟีฟ่าศูนย์พักพิงสุนัขศูนย์การแพทย์ทั่วจังหวัดเห็นมีแต่น้ำท่วมครับพี่น้องอันนี้อีก1
อืม
ชั่วโมงต่อมา อีก2 ชั่วโมงต่อมาจากโพสต์แรกนะฮะทิ้งระเบิดเลยหมายถึงใครขอทิ้งท้ายว่ากูไม่กลัวมึงไอ้เจจุด
โอ้โหนี่ชักธงรบนี่
นี่หมายถึงใครฮะหลายคนก็ไปตีความเรื่องของเจนะพี่สำราญ
ผมเดาได้เลยหมายถึงใครนะแต่เราไม่เอ่ยชื่อดีกว่า แต่แบบนี้เนี่ยคือเหิมมาก
ใช่เจจอมพลังไหม
จอมพลังไม่น่าจะใช่
เป็นเดือดเป็นแค้นแทนน้องชายพีทแล้วก็เคยมาต่อว่าต่อขานตนเองเรื่องไปทำร้ายคู่กรณีกะโหลกยุบอะไรต่างๆ
อ๋อกันจอมพลังเหรอ ไม่น่าจะใช่นะ แต่ผมเรียนคุณหนุ่มเรียนท่านผู้ชมเลยนะ
ครับ
ทีมงานเนี่ยเขาพยายามติดต่อท่านบิ๊กแจ๊ส
อ๋อนี่เฉลยให้แล้วเหรอ
แจ๊สโน คุณคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกอบจนคร
นักปทุม
ปทุมธานี
นายกปทุมธานี
แล้วเที่ยวนี้ก็ลูกชายก็ได้นายกเทศบาลนครนะ
นครรังสิต
นครรังสิต
ครับ
นะฮะแต่ว่าบิ๊กแจ๊สท่านติดประชุมนะ
โอ้สู้กันดูเดือดเหมือนกันนะ ครับ
เราพยายามอยากให้ท่านได้ชี้แจงเพราะเราข้องใจว่าไอ้ ที่ว่าคำว่าเจนี้นี่ ใช่หรือไม่
แต่ดู2โพสต์ก่อนหน้านี้น่าจะใช่นะเพราะตั้งคำถามไปที่ปทุมธานี
ว่าไม่เห็นมีอะไรเลยประมาณนั้นเหรอ
มีใช้งบประมาณไปทำอย่างหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างสี่บางเรื่องเนี่ยผิดที่ผิดทางบางเรื่องไม่เห็นดังที่หาเสียงไว้มันใช่หรือไม่ใช่อย่างไร
อืม อืม
ตั้งไปที่คำถามไปที่ปทุมธานี
โอ้ปทุมธานีนี่ร้อนฉ่าแน่นอนแบบนี้นะก็
นี่
ต้องจับตามองกันแล้วครับ
ศึกสงครามสีได้ไหมพี่สำราญ
สีอะไร
ก็เจ้าตัวเนี่ยคุณฟุกสีแดงอยู่แล้ว
ท่านบิ๊กแจ๊สเนี่ยท่านหลากสี ท่านบิ๊กแจ๊สคือท่านไม่พยายาม
มีเพื่อนทุกกลุ่มท่านไม่อยากจะไปอ้างอิงในการเมืองกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด
ใช่ใช่ คือท่านบิ๊กแจ๊สท่านบรรลุสัจธรรมแล้ว
มีเพื่อนทุกฝ่ายทุกกลุ่มทำงานได้ดีกว่า
มีเพื่อนทุกสีดีกว่า ไปปักธงสีน้ำเงินสีส้มสีเหลืองสีขาวสีเทาสีเขียว
ครับ ทำงานไม่ได้
มีสีเดียวคือสีของ
ประชาชน
ประชาชน
นี่พูดเหมือนนักการเมืองเลยนะพี่สำราญนะ
นะคุณพูดมาก่อนหน่อยนะ
ครับอ้าวนี่ประเด็นร้อนๆที่ปทุมธานียังต้องจับตามองเรื่องนี้แต่อีกร้อนหนึ่งที่ชลบุรีก็เหมือน
ผม ไม่รู้จะมีคนคัดค้านหรือเปล่านะคงไม่มีนะ
เหรอ เรื่อง
เรื่องคัดค้านซื้อเสียงอะไรเนี่ย
อ๋อก็ต้องใช้เวลาแหละเพราะว่า
โอเค
เพราะว่าบางคนยังต้องไป ตรวจสอบกันอยู่ว่าเอ๊ะที่มานี้เป็นอย่างไร
ผมว่าไปดูให้หมดเถอะตอนนี้นะ คนที่จะตามแฉตามคุยนะ
ครับ
ไปดูว่านายกนายขอนายงอเนี่ยนะ เว็บพนันมีไหม
อ๋อ
ธุรกิจเป็นยังไงโน่นนี่นั่นนะ สงขลานี่เที่ยวนี้
ครับ
ถ้าตำรวจเอาจริงนะ
คือต้องขยายผลไปถึงลูกชายของอดีตสสสักท่านหนึ่งนะ
ใช่
ที่เสียชีวิตไปเนี่ย
ม
นะครับ
ีแน่นอน
มีแน่นอนนะฮะอันนี้สัมพันธ์ถึงและสสที่ยังเป็นสส
สสที่ยังเป็นสสอยู่
อยู่ในอีกพรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่ง
คดีก็ยังอยู่ค้างอยู่นะ
หลุดแล้วนะพี่สำราญ
หลุดแล้วเหรอ
หลุดแล้วชั้นอัยการ
อ๋อเหรอ โอ้ตายแล้ว
แหล่งข่าวผมรายงานว่าเนี่ยปูทางมาเสร็จอยู่ดีๆผู้ต้องหาเปลี่ยนตัวซะงั้น
หลุดแล้วย้ายพรรคเลยใช่ไหม <laughs> อ้าวทีนี้ไปตบท้ายกัน2 นาทีสุดท้ายคุณหนุ่มนะ
ครับพอมีเวลานะ
แนวรบชลบุรี ว่าแล้วนะครับสุดท้ายก็มีการแถลงเมื่อ
ครับ
10 โมงที่แล้วนะครับ
ครับ
คุณกฤษชีวธรรมานนท์สสชลบุรีเขต 6 พร
สสกฤษ ครับเขต 6 พรรคสีส้มพรรคประชาชน
รคประชาชนแถลงแล้ว
ครับ
นะ
อยากขอให้พรรค
ขับหน่อย
ประชาชนเนี่ยช่วยขับหน่อย
ขับหน่อย
วันนี้เนี่ยนโยบายเราไปด้วยกันไม่ได้3ประเด็นเนี่ย ขอให้ขับหน่อยได้ไหม
ขอให้ขับหน่อยบอกว่าเนี่ยวันเนี้ยจะไปเอาใบสมัครสมาชิกพรรคกล้าธรรม
ไม่ขับสักที
นักข่าวก็ถามว่าแล้ว
เขาขับแล้วเหรอ
เอา ถามกกต.หรือยังทำแบบนี้นี่ ไม่ไปขอเฉยๆ <laughs> คือตอนนี้เขายุติแล้วกับพรรค
ครับ
ก้าวไกลพรรคส้มพรรคประชาชนนะ
พรรคส้มพรรคประชาชนครับ
คือคำว่าไม่ร่วมสังฆกรรมกันแล้วแต่ยังไม่ลาออก
ครับ แต่ว่าเวลานั่งเนี่ยก็จะไปนั่งอยู่ที่พรรคกล้าธรรมนั่นแหละ
ใช่
นะครับเหมือนพรรคกล้าธรรมตอนที่ยังเป็นพลังประชารัฐก็ไปนั่งอยู่เพื่อไทยนั่นแหละ
ผมฟังแถลงบางช่วงนะที่แถลงที่สภานะ
ครับ ใช่แถลงที่สภา
ปรากฏว่ามี FC ของพรรคประชาชนนะพรรคส้มนะ
ทนไม่ไหวนะ
ทนไม่ไหวไปด่าถึงที่เลยนะ
โอ้โหนี่สภาหรือตลาดสดนะพี่สำราญ
เสีย งเหมือนตลาดสดเลย เสียดายเราค่อยดูข่าวเที่ยงแล้วกัน
ครับ
นะฮะก็เอาเป็นว่านั่นแหละครับคุณกฤษเป็นนางสาวนะเป็นสาวหล่อ
เป็นนางสาวเป็นสาวหล่อนะครับ
นะก็ประกาศชัดเจน แต่แกก็สมาธินิ่งเหมือนกันนะ
ก็มีอยู่สองสามประเด็นนะที่สะท้อนไปนะพี่
คือ คล้ายๆชาวบ้านด่าไปแถลงไปอ่ะ
ครับ ครับโหนักการเมืองนิ่งอยู่แล้วพี่สำราญ
โอ้โหเก่ง
แล้วอยู่ในสภานะถ้านิ่งเนี่ยได้เป็นพระเอกนางเอกนะแต่ถ้าเกิดโฉงฉางหรือสวนกลับนี่แรงเบี่ยงกลับมาที่ท่านสสนะก็ต้องรอดูบทบาทหลังจากนี้นะครับ
ก็ ใช่ ระยะยาวก็จับตามองว่าภาคตะวันออกนะสส29 คนปัจจุบันนี่พรรคประชาชนยึด17ที่นั่งนะ
ครับ
ค่อยๆหายไปทีละคนทีละคน
และสสพรรคส้มของชลบุรีจะเทใจหรือว่าจะปันใจเพิ่มหรือเปล่า
ใช่พรรคส้มที่ชลบุรีมีอยู่7 คน
ครับ 7คน
ตอนนี้ก็โดยนัยยะเหลือ6แล้ว ต่อไปจะเหลือกี่คน
ครับ
ติดตามกันต่อไปวันนี้เวลาหมดเวลานะครับขอบพระคุณคุณหนุ่มที่มาร่วมรายการนะครับ
ครับ
เราสองคนลาไปก่อนนะครับพบกันหน่อยวันพรุ่งนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้น2เนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้1คันนะครับบ้านหลังใหญ่17ตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่า100ตารางเมตรนะครับราคา2 ล้าน 8ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ 28,000 เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้าบอกเลยว่าหาไม่ได้เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไปแต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ 28,000 เท่านั้นเองอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มากแต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริงสนใจนะครับโทรศัพท์มาที่เบอร์ 081-335-1011 หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับสนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคา2 ล้าน 8ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลยคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ